สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีหูฟังแบบครอบหูนะครับ ครอบหัวนะ มาแนะนำกันเป็นรุ่นใหม่จากทางแบรนด์นี้นะฮะ Baseus นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ Bowie นะครับ D03 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ แบบ full size นะ แล้วก็ จุดเด่นที่เขาชงมาตั้งแต่หน้ากล่องก็คือเขาบอกว่าเขาใช้ driver นะครับ หรือว่าตัวลำโพงเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ เป็น PET นะครับ หรือโพลีเอทิลีนนะครับ เป็น driver 40มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ขนาด 40 เซนมิลลิเมตรหรือประมาณ 4 เซนเลยนะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ ก็ถือว่าเป็น driver ขนาดใหญ่นะ เป็นโพลิเมอร์ไดอะแฟรมนั่นเองนะครับ แบบนี้นะ ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ กล่องก็หน้าตาแบบนี้นะครับ กล่องจะใหญ่เกินเฟรมไปนิดนึงนะ ก็ดีไซน์กล่องก็เป็นดีไซน์กล่องแนวของ Baseus แหละ ก็คือเป็นสีแบบนี้เรียบๆนะ แล้วก็มีโลโก้เขาสีเหลืองอยู่ตรงนี้ รูปสินค้าก็ทำมาสวยดีนะ ตัว Bowie D03 เนี่ยมีด้วยกัน 2 สีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็คือกล่อง ตัวหน้ากล่องสีดำก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็หน้ากล่องสีขาวก็จะเป็นตัวสีขาวเนาะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค กล่องก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้เดี๋ยวเรามาดูไดอะแกรมของเขาก็ด้านข้างก่อน เขาบอกว่าอันนี้ดีกว่า Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะครับ เล่นต่อเนื่องได้ 30 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ delay time 0.08 sec นะครับ ถือว่า delay น้อยนะ มันเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าใช้สาย AUX ก็ได้ในการเชื่อมต่อนะครับ driver แบบ 40 มิลลิเมตรแบบ PET นะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้แปลไม่ออกนะฮะ โอเค มาดูไดอะแกรมกัน ด้านหลังนะครับ ตัวรูปเนี่ยก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไว้เยอะนะ ก็บอกว่าชื่อรุ่นเป็น D03 Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะครับ แบตเตอรี่ในตัว 300 มิลลิแอมป์นะ ชาร์จด้วยปลั๊กแบบ Type C นะครับ โอเค นี่ driver เขาจะมาเป็น diaphragm เขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันเนี้ยคือจุดที่เขาชูมานะครับ ว่า driver เป็นแบบ PET นะครับ ขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดลำโพง ชุดแม่เหล็กอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง โอเค แกะกล่องออกมานะครับ เราจะได้ตัวหูฟัง นะฮะ แล้วก็สาย 2 เส้นนะ มาดูสายก่อน สายชาร์จก็ธรรมดา Type C เส้นหนึ่งนะครับ ทั่วๆไป แล้วก็ มีสาย AUX มาให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ไอหูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันจะเป็น 2 ระบบหมดแล้ว ก็คือ ในกรณีที่แบตหมด หรือว่าเราต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น หรือเราขี้เกียจใช้บลูทูธอะไรก็ว่ากันไป หรือเครื่องเล่นที่เราจะไปใช้ด้วยมันไม่มีบลูทูธ เราสามารถเอาสาย AUX ที่เขาให้มันเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็เอาไปเสียบที่เครื่องเล่นได้เลย อาจจะเป็นพวก Music Player นะ บางทีมันไม่มีบลูทูธนะฮะ ก็ใช้สายนี้แทนได้ สายที่เขาให้มาก็โอเคนะ เป็น สายแบบสเตอริโอธรรมดานะครับ ไม่มีช่องไมค์นะครับ นี่นะ เป็นสายแบบ2 contact ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวสายวัสดุโอเคนะ เป็นผ้าๆนะครับ ก็ดีเหมือนกันไม่พันกันนะครับ เวลาเราขยุ่มขยุ่มอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ยางนะครับ เป็นผ้านะครับ ก็ใช้ไประยะยาวๆ ก็จะไม่เหนียวๆด้วยนะฮะ ประมาณนี้สายที่เขาให้มา โอเค มาดูที่ตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังเนี่ย Bowie D03 เนี่ยก็เป็นหูฟังที่มีราคาจำหน่ายอยู่ประมาณเกือบๆพันนะ ประมาณนี้นะครับ อยู่ช่วงราคาประมาณ800 กว่าบาทนะฮะ ซึ่งก็เป็นราคาที่สูงอยู่สำหรับหูฟังตลาดนี้นะ จะว่าตามจริงแต่วัสดุเนี่ยดีกว่าหูฟังรุ่นถูกๆ พอสังเกตได้แหละนะครับ งานประกอบนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันที่เอาด้านบนก่อนแล้วกัน ด้านบนเนี่ย ทำมาดีนะ คือตัวโครงหัวมันนะครับ ก็มีพิมพ์ว่า Baseus อยู่ตรงนี้เป็นยี่ห้อเขา แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะ เข้าหนังแปะมาเลยชิ้นหนึ่งนะครับ ให้ความรู้สึกแบบดีนะเนี่ย จับมาดูเป็นหนังๆเลยนะครับ นิ่มๆนะฮะ คือเป็นหนังแผ่นหนึ่งปูมาแล้วก็เย็บไว้ด้วยนี่นะครับ สวยงามดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของนวมด้านในนะครับ ก็เป็นนวมแบบฟองน้ำนะครับ แล้วก็มีหนังหุ้มอยู่ด้านนอกนะ ก็ ผมลองใส่อยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละอันนี้นะครับ ใช้ตอนช่วงเย็นนะครับ ก็นุ่มสบายดีนะครับ แบบนี้นะฮะก็หน้าตาเป็นแบบนี้ขนาดไม่ใหญ่มากนะ ตัวนี้น้ำหนักไม่ค่อยเยอะ นะครับ โครงขาเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีชื่อรุ่นเป็น plate อยู่นะครับ Bowie D03 แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยขาสองข้างสามารถยืดได้แบบนี้แก๊กๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ตัวยืดเนี่ยเขาก็ใช้เป็นวัสดุเป็น stainless steel อยู่ด้านในนะครับ บังคับโครงไว้นะครับทำให้ข้อดีก็คือมันจะ flex ได้นะครับ ให้ตัวได้แล้วก็มันจะไม่หักด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะ แบบนี้นะฮะ ก็มาทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็นแบบแก๊กๆทีนี้ก็มาดูส่วนที่ตัวหูฟังนะ ตัวหูฟังเนี่ยดูด้านในก่อน ด้านในเขาจะมีพิมพ์บอกข้างซ้ายข้างขวาไว้เลยชัดเจนนะครับ ว่าไหนซ้ายไหนขวานะ แล้วก็ นวมตรงเนี้ย <coughs> ก็เป็นฟองน้ำแล้วก็หุ้มหนังมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมลองใส่แล้วนิ่มสบายดีนะ ตัวนี้ใส่แล้วรู้สึกไม่ค่อยร้อนด้วย ไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเพราะว่ามันไม่ได้หนักมากหรืออะไรนะฮะแต่ใส่แล้วลองดูแล้ววันนี้ไม่ร้อนแล้วก็รู้สึกสบายดี ตัวนี้น้ำหนักมันค่อนข้างเบา ด้านในก็เป็นฟองน้ำแล้วก็พิมพ์ข้างไว้นะครับ สกรีนไว้ที่ตัวหูฟังเลยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยหมุนได้แค่นี้นะฮะ ตัวจอยตรงนี้ก็น่าจะเป็นพลาสติกนะ ถ้าทำสีโครเมียมมาตรงจุดหมุนเนี่ย แต่ว่า ส่วนน่าจะยาวเข้ามาถึงข้างในนะครับ ส่วนรับแรงน่าจะเป็นโครงอลูมิเนียมโครงสแตนเลสด้านบนมากกว่าที่คอยทำหน้าที่ แบบยืดหยุ่นให้มันไม่หักนะ โอเค ด้านนอกนะครับ ก็เป็นผิวพลาสติกนะ ไม่ได้ทำสีมานะ แต่ทำผิวมาสวยมากเลยเนี่ย เป็นแบบทำสีมาเป็นแบบด้านๆทำผิวมาเป็นแบบด้านๆเลยนะครับ แล้วก็ ยิงมาเป็นเหมือนเนื้อทรายๆนะ แต่ว่าเป็นเนื้อพลาสติกไม่ใช่ทำสีนะครับ เข้าใจว่านะ เอ๊ะหรือทำสีมา อันนี้ขอยังไม่กล้าฟันธงนะ แต่ว่าสวยอะแหละ น่าจะอาจจะทำสีมาก็ได้นะครับ ผิวสวยดีทีเดียวเป็นสีดำด้านๆนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องไมโครโฟนนะครับ 2 อันเลย โอเค control ทั้งหมดจะอยู่ที่ข้างซ้ายนะครับ นี่นะ ดูนะข้างซ้ายนะ ข้างขวาเนี่ยจะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับ control ทั้งหมดจะอยู่ที่ข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 3 ปุ่มเนาะ ก็ปุ่มกลางนะครับ เป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง รับสายวางสายเล่นเพลงหยุดเพลงจะใช้ control ตรงกลางทั้งหมด แล้วก็ มีปุ่มบวกลบอยู่บนล่างนะครับ ก็ปุ่มบวกเนี่ยก็ไว้เพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มลบไว้ลดเสียงนะครับ ปุ่มบวกกดค้างก็เลื่อนเพลงไปข้างหน้า ปุ่มลบกดค้างก็ย้อนเพลงกลับ มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชันใช้งานง่ายๆนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นช่อง USB-C สำหรับใช้ชาร์จตัวมัน แล้วก็ถัดมาเป็นช่อง AUX นะครับสำหรับเสียบสายอันเนี้ยนะฮะในกรณีที่เราไม่ใช้บลูทูธแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องไฟสถานะอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะเป็นช่องไมโครโฟนเสริมอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปร่างภายนอกนะ ทีนี้รายละเอียดระบบมันไม่มีอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าจะบอกว่าเอาส่วนที่ ผมชอบและไม่ชอบก่อนดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับวัสดุอะไรเนี่ยผมให้ว่างานมันดีนะครับ ผลิตมาสีสวยอะไรเงี้ยคือใส่มาแล้วดูมันไม่ก้องแก๊งนะครับ เวลาใส่อยู่ที่หัวเราแล้วนะครับ บางทีความสวยงามมันก็จะเริ่มมาเกี่ยวข้องแล้วล่ะเพราะราคามันเริ่มสูงนะตัวเนี้ย ผิวสัมผัสอะไรมันโอเคหมดเลยนะ ดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่หุ้มหนังหรืออะไรตรงนี้ทำดีหมดเลยเสียอย่างเดียวนะครับ มันพับไม่ได้นะฮะคือตัวหูฟังตัวเนี้ย ทรงมันเนี่ยมันหมุนได้แค่นี้เลยนะครับ คือเวลาเก็บเนี่ยต้องเก็บไปท่านี้ดีที่สุดก็คือหาถุงมาใส่ซึ่งก็ไม่ให้มานะฮะแล้วก็ทำให้มันแบนๆแบบนี้แล้วก็เก็บเข้าไปคือมันพับตรงครึ่งพับอะไรไม่ได้เลยนะครับเท่ากับว่า ในกรณีที่เอาไปใช้งานอยู่ในบ้านคงไม่เป็นไรนะใส่แบบไว้ใช้ในบ้านดูหนังกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละแต่ว่ามันก็แข็งแรงดีเพราะมันไม่มีจุดพับนะครับแต่พอถ้าคิดว่าจะเอาออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยคือมันพับไม่ได้ฮะมันก็จะใหญ่เท่านี้ออกไปข้างนอกตลอดเลยคือเหมือนอารมณ์แบบใช้แบบ AirPods Max หรืออะไรอะของ Apple อะที่แบบมันพับไม่ได้แล้วมันก็ต้องหิ้วไปอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีความเกะกะหน่อยนึงในความรู้สึกผมนะผมเป็นคนชอบอะไรที่มันโมบายหน่อยนะอันนี้มันก็ดูเกะเกะกะกะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสำหรับรูปร่างภายนอกนะ ในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ วันนี้มันยัง burn ไม่ถึงเวลาแน่นอนแหละเพราะว่าผมเพิ่งเอามาทำรีวิวนะครับเพิ่งได้ของมาเมื่อวานนี้ก็เล่นอยู่ประมาณสัก 5 6 7 ชั่วโมงได้ประมาณนี้เปิดทิ้งไว้แล้วนะครับ เสียงนะครับ เบสเนี่ยมีเยอะจนทุ้มๆไปทั้งโลกทั้งเพลงเหมือนกันนะคือตอนเปิดเพลงใหม่ๆถ้าเพลงไหนที่มันเป็นเพลงที่ติดมาทางมีเบสอยู่แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าทั้งเพลงเนี่ยเบสเนี่ยจะนำเสียงอื่นออกมาเลยนะครับอาจจะเป็นด้วยความที่เขาใช้ไดอะแฟรมขนาดใหญ่นะรวมถึงตัวไดอะแฟรมที่เขาเคลมว่ามันเป็นโพลิเมอร์ซึ่งผมเข้าใจว่ามันมีความแข็งอยู่ประมาณหนึ่งแหละนะฮะทำให้มันแบบ เสียงมันยังไม่นุ่มนวลเท่าที่ควรนะครับสำหรับตอนแกะกล่องมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าเบสเนี่ยมีเยอะเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบหูฟังสายเบสเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้น หรือว่าเขาอาจจะจูนมาอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า สมัยนิยมเนี่ยเขาก็นิยมเบสกันอยู่แล้วนะครับชอบเบสเยอะๆก็ทางนี้ผ่านแน่นอนนะครับแต่ว่ากลางแหลมเนี่ยผมว่ามันจะโปร่งได้กว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเพราะว่าชั่วโมง burn มันยังไม่ถึงนะครับแล้วก็ด้วยความที่ไดอะแฟรมมันเป็นรูปแบบโพลิเมอร์มันอาจจะมีความแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องให้เวลา burn-in มันอีกสักพักหนึ่งแต่ดูแล้วก็น่าจะมีอนาคตที่ดีนะสำหรับตัวกลางแหลมนะครับแต่ว่าเบสเนี่ยนำมาก่อนแล้วนะฮะสำหรับคอมเมนต์ของเสียงก็ให้ไว้อย่างนี้ในส่วนของคุณภาพไมค์เลยก็ มาตรฐานนะครับใช้งานคุยโทรศัพท์อะไรได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเวลาใส่หูฟังแบบนี้แล้วคุยโทรศัพท์ผมว่ามัน เขาเรียกความรู้สึกมันแปลกๆนะมันอึดอัดอ่ะ มันก็เป็นด้วยโครงสร้างหูฟังมันอยู่แล้วเพราะมันครอบที่หัวเรานะแต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการคุยแล้วไม่ต้องการได้ยินอย่างอื่นเลยอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคือแบบไม่สื่อสารกับใครเลยคือครอบไปได้ยินแค่เสียงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่โอเคนะครับ ก็คอมเมนต์ให้ไว้อย่างนี้นะก็น่าจะตรงนี้เท่านี้เลยนะครับในส่วนของวิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเป็นอีก section หนึ่งนะสำหรับท่านที่ดูแค่ตรงรีวิวก็ จบตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของรีวิวจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะไอ้ส่วนของการใช้งานนะครับก็ประมาณนี้เลยทีนี้ก็มาถึงส่วนวิธีการเชื่อมต่อและใช้งานโอเค เตรียมอุปกรณ์นะฮะ วิธีการเชื่อมต่อนะครับผมจะทำละเอียดแบบตั้งไข่เลยนะครับแบบ1 2 3 4เลยนะเผื่อว่าท่านที่ไม่เคยใช้อุปกรณ์เหล่านี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็มาดูคลิปอันนี้เป็นครั้งแรกจะได้ใช้งานเป็นนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ร้านเนี่ยบางทีก็เป็นเด็กนะครับบางทีก็ไม่เคยมีอุปกรณ์แบบนี้มาก่อนหรือบางครั้งก็เป็นผู้สูงวัยนะก็ สำหรับท่านที่ดูแล้วรำคาญในความยืดยาดก็ขอโทษนิดนึงนะเพิ่งดีให้คนแก่ดูเนาะก็ทำละเอียดหน่อย นะฮะโอเค อันดับแรกนะครับอุปกรณ์นะครับหลังจากที่เราแกะออกมาเหมือนเคยนะครับให้เราทำการเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับโดยที่เขาจะมีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้สีส้มๆเป็นปลั๊กแบบ Type C นะครับ ถ้าเราใช้ Type C อยู่แล้วเราก็เอาสายที่เราใช้ชาร์จมือถือชาร์จอะไรเนี่ยเสียบเข้าไปชาร์จได้เลยนะครับสัก 15-20 นาทีหรือถ้าว่างก็ชาร์จให้มันเต็มไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะเป็นการเช็คระบบเบื้องต้นของระบบการชาร์จแล้วก็เป็นการเช็คว่าอุปกรณ์ที่เราได้มามันสมบูรณ์หรือเปล่านะครับให้เสียบชาร์จให้เต็มไปเลยก็ได้หรือว่าเสียบชาร์จสักหน่อยก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเชื่อมต่อนะครับเปิดมาหน้าเมนูบลูทูธแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เรากดปุ่มนี้มันมี3ปุ่มนะครับกดปุ่มกลางค้างไว้อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวไฟมันจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ปล่อยไปเห็นไหมครับว่ามันจะกระพริบอย่างเงี้ยแดงฟ้าแดงแดงขาวแดงขาวเงี้ยก็คือมันอยู่ใน pairing mode นะครับ จากนั้นเรามาดูรายชื่อที่ตัวอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมเห็นไหมครับมันขึ้นชื่อมา Baseus นะครับ Bowie D03 ผมก็กดเชื่อมต่อไปเท่านี้เอง เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับจะเห็นว่ากดปุ๊บมันเชื่อมต่อค่อนข้างเร็วนี่นะครับ D03 connected ทีนี้ สำหรับท่านที่ต้องการเอาไปใช้งานเลย อันนี้เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ เปิดอะไรตรงนี้นะครับ คุณป้าคุณอาคุณลุงหรือว่าเด็กน้อยนะ ก็เปิดตรงนี้ใช้งานได้แล้วนะฮะ ทีนี้ เวลาจะปิดนะครับ เอาปิดเลยนะครับ ก็กดปุ่มกลางเช่นเดิมนะครับ ค้างไว้จนไฟสีแดงมันติดขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ อย่างนี้นะครับ มันจะดับไป ก็คือมันจะหยุดเชื่อมต่อเองเห็นไหมครับว่ามันก็ไม่เชื่อมต่อแล้วนะ ทีนี้ครั้งต่อไปที่เราจะมาใช้นะ เราก็แค่กดปุ่มกลางค้างไว้เหมือนทั่วไปเลยนะครับ เปิดให้ไฟมันติดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ปล่อยเราไม่ต้องไปกดเชื่อมต่ออะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมันเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ มันจะมาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มันเชื่อมต่อไว้ก่อนหน้าเองเห็นไหมผมไม่ต้องมากดตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็ฟังก์ชันโทษนะครับวิธีการเปิดปิดและเชื่อมต่อก็มีแค่นี้ ทีนี้มาถึงวิธีการสั่งงานต่างๆ ตัวเนี้ย มันจะมีการสั่งงานด้วยแค่ปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะครับ ซึ่งตรงปุ่ม 3 ปุ่มเนี่ยถ้าท่านใดเคยใช้หูฟังพวกนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะ ก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ จะทำหน้าที่ดังนี้นะครับ ไว้เปิดปิดเครื่องนะครับ โดยการกดค้างนะฮะ แล้วก็ขณะที่ เราเล่นเพลงอยู่ ถ้าเรากดตรงกลาง1ครั้งมันจะหยุดเล่นนะ ถ้าเรากดอีกครั้งมันก็จะกลับมาเล่นนะครับสำหรับฟังก์ชันปุ่มกลางนะ ในส่วนของการฟังเพลงนะ แล้วก็ปุ่มบวกนะครับ basic เลยกดนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ถ้าลบนะครับ ก็กดจะเป็นการลดเสียงนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่เรากดค้างนะครับ ปุ่มบวกนะ ก็จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า ถ้ามันเล่นเพลงอยู่นะครับ ในส่วนของปุ่มลบเนี่ยกดค้างก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับไป1เพลงในกรณีที่เล่นเพลงอยู่เช่นกันนะครับ ฟังก์ชันมีเท่านี้เลยนะครับอ้อรับสายวางสายก็ใช้ปุ่มกลางนะ ในขณะที่เราใส่หูฟังอยู่เงี้ยถ้ามีคนโทรเข้ามาเรากดตรงกลาง1ครั้งก็จะเป็นการรับสายนะ คุยโทรศัพท์เสร็จเราก็กดตรงกลาง1ครั้งจะเป็นการวางสายนะครับ ถ้าโทรมาแล้วขี้เกียจคุยนะครับ ก็ให้กดปุ่มกลางค้างไว้มันจะเป็นการปฏิเสธสายเนี่ยฟังก์ชันพื้นฐานเลยของหูฟังที่เป็นรูปแบบ3ปุ่มจะคล้ายๆกันทุกรุ่นนะครับ ก็เอาไป adapt ใช้กับหูฟังอันอื่นที่เรามีอยู่ก็ได้สมมุติว่ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ได้ใช้หูฟังรุ่นนี้แต่ว่าที่มีเป็น3ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันมันจะแถวๆนี้แหละมันจะคล้ายๆกันใช้งานแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Baseus นะครับ Bowie D03 นะครับ ก็ เป็นหูฟังรุ่นใหม่นะงานผลิตดีอะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เบสเยอะนะครับ กลางแหลมยังติด กลมๆไปหน่อยนึงยังไม่คมชัดเท่าไหร่แต่ว่านี้อาจจะต้องเข้าใจว่ารอเวลามัน burn-in เข้าที่นะครับ แต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วก็พับไม่ได้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูถ้าชอบนะครับ แต่ว่างานผลิตเสียงอะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละราคาประมาณ 800-900 บาทก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้นะฮะ ก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าติดต่อที่ร้านได้เลยนะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเราในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ก็จะมีทีมงานอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับ ผมทิ้งลิงก์ของทางร้านไว้ใน description นะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ